ก็เหมือนที่พี่ยูบอกอะ
ครับ
มาแต่ละคนก็มีวิธีการเตรียมที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ความจุสมองความไวความฉลาดอะพี่ว่านะ
อืม อืม
อืม
แต่พี่ว่านะ ถ้าจะให้สวยเนี่ย อย่างน้อยหนึ่งปี ในมหกทั้งปีเนี่ยต้องต้องมีเวลาได้ทบทวนแล้ว
ครับ ฮะ
นะแต่ทั่วๆไปเขาก็จะเผื่อ safety factor ไว้หน่อย
ครับ
ตัวความปลอดภัยก็คือเอาสักมห้าเทอมสอง
อ่า
ก็ปีครึ่ง
อ่า
ปีครึ่ง
คุณก็ทวนบางวันก็ชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่
สามชั่วโมงแล้วแต่บางวันก็ไม่ได้ทวนหรอกถูกไหม
ใช่
แต่คณิตศาสตร์มันเป็นวิชาคำนวณ
อืม
สำคัญคือมันต้องเรียนให้เข้าใจก่อนในแต่ละเทอม
อืม
อืม
ใช่
อย่างเช่นพี่ลูกตาลบอกไงพอขึ้นมปลายปุ๊บนี่นะอย่าเพิ่งไปบอกเลยว่าจะทวนปีครึ่งหรือปีหนึ่งอะไรเนี่ยเอาแต่ละเทอมให้มันรอดก่อน
ครับ
อ่า
อืม
ถ้าทุกเทอมเรียนเข้าใจนะ
ครับ
สอบผ่านทุกครั้งได้เกรดสี่อย่างเงี้ยพี่ว่าถึงเวลามาทบทวนเนี่ยมันก็จะไม่ยาก
อืม
จะไว
เพราะมันเรียนรู้เรื่องมาแล้วไง
อืม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าอย่างมสี่เนี่ยเรียนเซตจำนวนจริงตรรกศาสตร์พวกนี้ถ้ามันเรียนรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยมาทวนอีกทีมันจะไว
ตรรกศาสตร์ อืม ครับ
นะคราวนี้คำว่าจะเรียนรู้เรื่องอ่ะมันจะเรียนยังไงถ้าบางคนอ่านหนังสือเองอยู่บ้านบางทีมันก็ไม่รู้นะว่ามันมันจะออกตรงไหนเยอะตรงไหนควรจะเน้นตรงไหนสำคัญใช่ไหมเออมาเรียนพิเศษเรียนกวดวิชามันดีกว่าไหมอันนี้ฟันธงนะยืนยันเลยไม่ได้ว่าเพราะว่าอาชีพเป็นติวเตอร์นะ
อืม
อืม
มันดีกว่าแน่นอน
อืม
พวกเราก็เคยไปเที่ยวต่างประเทศกัน
อืม
อืม
ไปเองอะก็โอเค
อืม
ถ้ามีความเก่าตั้งแต่ครั้งแรกๆเป็นไงหลงนู่นหลงนี่โอ้มึนเสียเวลาอยู่ถูกป่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ เป็นเจ้ากรมทางหลวง
เออเป็นเจ้ากรมทางหลงเลยอธิบดีกรมทางหลงอะหลงไปก่อนขึ้นรถเมล์ผิดขึ้นรถไฟผิดถ้ามีคนแนะเนี่ยนะมันก็จะประหยัดเวลากว่าแต่คุณก็ต้องต้องเตรียมการต้องไปทบทวนสิ่งที่เขาแนะด้วย
อืม
อืม
อย่างพี่ตาจะสอนดีแค่ไหนพี่จะสอนดีแค่ไหนเนี่ยนะแต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนไม่ทบทวนมันมันก็ไม่รอดอะ
อืม
อืม
แล้ววิชาคำนวณน่ะเลขกับฟิสิกส์เนี่ยนะมันต้องทำโจทย์เยอะมหกเนี่ยนะควรจะต้องไว้ทบทวนแล้ว
ครับ อืม
ถ้าพี่แนะเด็กทุกคนนะพอหมดมห้าเทอมหนึ่งปุ๊บเดือนตุลาเนี่ยต้องเรียนเนื้อหามห้าเทอมสอง
ครับ
นะแล้วก็พอมห้าเทอมสองนี่นะก็อาจจะต้องมีเรียนมหกเทอมหนึ่งไปหน่อย
อ่า
พอปิดเทอมใหญ่ของมห้าปุ๊บจะขึ้นมหกก็เรียนมหกเทอมสอง
อืม
หรือโอเคบางคนบอกไม่ไหวมันหนักไปปิดเทอมมห้าปุ๊บจะขึ้นมหกเนี่ยนะก็ต้องเรียนมหกทั้งปีให้หมด
อืม
พอขึ้นมหกปุ๊บเนี่ยต้องมาทบทวนแล้ว
อ่า
มันไม่ได้สอบแค่เลขแค่ฟิสิกส์สอบอะไรบ้างอะทีแกดโอ้โหสอบนู่นสอบนี่สอบนั่น
อ๋อ อ๋อใช่
ความถนัดแพทย์อะไรทีพงทีแพทย์อะไรเยอะแยะหมดเลยในปัจจุบันเนี่ยแล้วบางวิชาก็ไม่มีในหลักสูตร
ใช่ อืม
อืม
ฮะ
ถ้าไปเรียนพิเศษเนี่ยขอโทษนะ bye bye มอสเลย
อืม
อยู่กับหมูเด้งเลย
อ่า
มึนเด้งไปเด้งมาเลยแต่ถ้าบางคนมันเจ๋งจริงจะเตรียมมหกเทอมสองเทอมเดียวก็ได้
อืม
ไม่ใช่ไม่มีนะมีคนทำได้มีเขาเรียนเข้าใจมาตลอดไง
อืม
อืม
นะพอถึงเวลาใกล้ๆปุ๊บเนี่ยเขาหัวดีความจุสมองมันเยอะ
อืม
เพื่อนบางคนเนี่ยพี่เห็นแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อ่านมันสอบที่ไรมันชนะเราทุกทีวะ
อ่า
นะมัน genius กว่าเราไงนี่เราพูดถึง general case ไงนะเคสทั่วไปนี่นะพี่ว่าสักปีถึงปีครึ่งเนี่ยถ้าถามพี่พี่ว่าเหมาะสมแต่ว่าแต่ละเทอมเนี่ยต้องต้องเรียนให้รู้เรื่องนะ
ครับ อืม